มึงมึงพูดมึงพูดกำกวงไว้บิ๊ก
นี่
สวน
สวนทุบอะไรมึง
ก็แบบสวนมาปุ๊บสวนกลับเลยเหมือนต่อยเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อ๋อ กูก็กูก็คิดว่าสวนไอ้นั่น
สวนอะไร
สวนอะไร
ไม่รู้กูผูกกูเป็นเพื่อนจะ
เอาสิลองได้เลย
ฉันจะบอกอะไรให้นะ
ครับ
ผู้ชายที่เขารังแกผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไรรู้ไหม
อืม น่ารัก โดเรมอน
เขาเรียกกันว่า
อะไร
ไอ้หน้าตัวเมีย
โอ้โหเจ็บขนลุกสู้เลย นี่คุณด่าผมแค่ผมไม่เจ็บหรอกครับแต่ถ้าหากคุณทำผมจริงๆนะ
หน้าด้าน
เห็นดีกันไม่เชื่อลองได้
อยากลองดีใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวจัดให้
อ่าฮะ เดี๋ยวออกก่อน
เกลียดผู้ชายนิสัยดื้อคนที่ชื่อราชัน
เนี่ยผมชื่อราเชน
คงเปลี่ยนชื่อ
ชันอีกแล้ว
ทุกวัน
มึงอธิบายให้เขาเข้าใจสิ
คงคบกัน ไม่ไหว มาใช้ ลูกเล่นเกมจบ
หน้าเหมือนกับลูน
ประเดี๋ยว จะตบให้ตาย
ง้างจังเลย
เจ้าเล่ห์นัก
เนี่ยเป็นพระเอกอ่ะกว่าจะรักกับเขาได้ต้องโดนตบโดนทุบกูถึงไม่อยากเป็นพวกเนี้ย
ราชันหรือราเชน
ผู้หญิงที่ชื่ออัญชลีเมื่อพูดดีๆไม่รู้เรื่อง มาถึงก็มาตก ครบเครื่อง
ทำไม
เธอมาก่อเรื่องเลวไหล แม้ราชันก็ตกโอ้ยราเชนก็ตบ
ทำไม
ไม่รู้จะหลบชื่ออะไร
เก่งนักไม่ใช่เหรอ
เออ มา
ไม่แฝงอย่างเรามึงอ่ะ
ไม่แฝงเราเล่นเสียง
อ๋อ
ปีใหม่แล้ว
จะขอ ตบ อีกสักที เบาๆนะแม่
อันนี้เป็นการแสดงแม่อาจจะได้ยินเสียงเรื่องเปี้ยมันคือเอฟเฟกต์หลังโรง
ตบคราวนี้ ตบแถม
เดี๋ยวพี่ จะกอด สอดเสริม แล้วจูบที่แก้ม
เอาละวะแม่งเอ้ย
ใสๆ
ไม่ใครก็ใครโดนหรอกคือนี่มึงเว้ย
โอ้โห
จะขอ ตบครั้งที่สาม ที่ลวนลาม
โอ้
อวดดี
กูถึงไม่อยากไป
เดี๋ยวพี่ จะกอดอีกสักที
ทุเรศ
ในเมื่อพูดดีกันไม่ได้
เจอจอมยุทธซะด้วย
จะขอตบ ครั้งที่สี่ ตบคราวนี้ ให้จัง
เดี๋ยวพี่ จะกอดพี่จะปล้ำ ให้เธอจำเอาไว้ เดี๋ยวพี่จะจูบ
ทำไม
อย่าได้หลบ
มึงเล็บลิ้นทำไมเนี่ย
น่าเกลียด
บัว
บน
เดี๋ยวพี่จะจูบ อย่าได้หลบ มา
เอาเหอะจะ
จะขอ ตบ สอนใจ
แสบไปหมดแล้ว
เก่งนักใช่ไหม
มา
เอาแล้วครับ เฮ้ยโอ้ย เออ เฮ้ย
โอ๊ย
อีนุ่นดินเป็นปลาขาดน้ำเลย
ไอ้เบ๊ก
เป็นไงล่ะน้องเบลลู
มากไปแล้วนะ
เฮ้ยโอ้โห
เออเฮ้ยเพลินว่ะกูชอบแต่กูนอนดู เออเพลินเพลิน
เก่งแล้วใช่ไหม
นิสัย นิสัยเคยตัว
เดี๋ยวพ่อ ขออีกที
เอาเฮ้ย
เอ้ามึงลงมาช้อนอะไรตามไปเลย
เฮ้ย
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ตามไป